ยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับก็ยังไม่ติดตามพี่นะครับเ9บเอร์เซนเลยนะครับติดตามแล้ว20%นะครับผมใครที่ดูคลิปนี้ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบพระคุณครับผมโอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมโรบอกกันด้วยนะครับแล้วก็นะครับวันนี้นะครับพี่นายก็จะมาแจกโค้ดโรบอกนะครับก็มีโค้ดโมจิโค้ดผลเสือโค้ดผลพระแล้วก็โค้ดผล ฟีนิกซ์นะครับทุกคนแล้วก็วันนี้นะครับผมพี่นายมีร้านดีๆมาแนะนำนะครับเขาจะเป็นร้านรูน่าช็อปเลยนะครับทุกผู้ชมครับเป็นร้านที่โคตรคุ้มมากๆครับมันจะเป็นการเติมโปรบอกซื้อขายไอดีนะครับบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับท่านผู้ชมเนาะไะครับแล้วก็แบบว่าในร้านนะครับทุกคนบอกเลยว่าแอดมินตอบดีมากนะครับให้บริการโคตรเร็วนะครับก็ดูนะสําหรับนะครับใครที่อยากได้ไอเดีเทพๆเอาไปเล่นกันในราคาถูกๆนี่ครับบอกเลยว่า ที่ร้านรูนาช็อปมีแน่นอน100%เอนะครับเอออย่าลืมกดตูกใจเพจด้วยนะครับคนดูเนาะเออเป็นร้านที่ดีมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับแล้วก็นะครับใครที่มาจากช่องพี่นะครับผมนะทุกคนจะได้ส่วนลดไปเลยครับผม10ซนะครับทุกอย่างในร้านเลยนะครับอย่าลืมเข้ามาซื้อกันเยอะๆนะครับคลิปเลยนะครับผมสำหรับนะครับใครที่อยากได้โค้ดฟรีนะครับก็อย่าลืมนะครับบมตามๆในคลิปนี้เลยนะครับผม1นนะครับกดไลค์2กดแชร์ นะครับแล้วก็3กมกระดิ่งให้เป็นทั้งหมดเนาะนะผมเนาะนะครับและที่สําคัญนะครับทุกคนครับในคลิปเนี้ยพี่นายขอแค่สองร้อยไลค์พอเนาะนะครับเพราะว่าคลิปเนี้ยพี่นายแจกคนละหนึ่งโค้ดนะครับและที่สาคัญเนาะขอเหตุผลที่ทุกคนอยากได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับทิ้งชื่อ Facebook หรือว่าอะไรก็ได้ครับที่ให้พี่ติดต่อกลับไปได้ด้วยนะครับเนาะนะครับแล้วก็นะครับคลิปนี้นะครับสำหรับใครที่อยากได้ดาบยูรุก็มีแจกเหมือนกันเนาะนะครับแต่ละแพคได้ก็ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็นะครับโค้ดทางบ้านที่น้องๆส่งมาเดี๋ยวพี่ใส่ให้ไว้ด้านใต้คลิปเนาะนะครับก่าจะเป็นโค้ดคูณ2โค้ดวี p กนะครับก็จะมีอยู่ด้านใต้คลิปเลยนะครับทุกคนเนาะโอเคนะแล้วก็นะครับยังมีรางวัลสําหรับผู้ที่กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคนเนาะนะครับก็จะเป็นท้งด้านของผลโมจิครับแล้วก็ผลฟินิกครับแล้วก็ผลอันนี้เนาะนะครับ ก็อยากได้ผลอะไรก็คอมเมนต์ไว้ในคลิปได้เลยนะครับผมโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับก็สไลด์คลิปนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ